สุขีมันเสมอมันเกื้อไม่สุขอยู่รวมเสมอดำดังกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบผู้ใหญ่สิทธิ์เบ็ดทั้งเบ็ดทั้งปืนมันนี้พาไปน้อง มาตกปลา นี่เขาก็มาหอดไม้ตกปลาเขาแล้ว กำลังจอดรถ ไม่ใช่สายเงาหาขั้น ไม้นี่เป็นไม้บ้าน เป็นไม้บ้านเล่าเขียวครับพี่น้อง เนี่ย เขาก็มาเที่ยวนึงกันล่ะ โตจะเห็นอันแท่ง น้ำประปาอันเป็นบ้านเรามาเขียว เป็น เป็นช่วงหางนะ มันจะมีบอก อีกบอกหนึ่งเป็นบอกกลางนะ เลยบอกกลางเป็นไฟโคกกลาง ถนนเส้นนี้ไปบ้านโคกกลาง เส้นนี้ไปบ้าน เราบักเขียว อีก ที่เห็นจอดนั่นเป็น ผ่านตกปลาคนมาลงที่เสาคนย่างไปหา เนี่ย พ่อใหญ่สิเบ็ดมักจะใส่ขาตั้งนะพี่น้องไว้ตกปลาเนี่ย นี่เป็นขาตั้ง เสียบลง มักตั้งเบ็ดจะ เอ้ย เสียบพอลงแล้วแน่นเลย เอ้ย โอ้เรียบร้อย ลงเวทแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หาขั้นมาเนี่ย ฟ้าก็เป็นครึมๆทุกฝนจิตตกโอ้ย ฝนอย่าห้ำเด้อ พูดนะ ฟ้ามืดฟ้าครึมมาทางทิศตะวันออกมา เออ แต่ฝนบ่ตกก็ อยู่แบบสบายแล้วเย็นสบายดีเป็นอย่างไรเนี่ยนี่ เฮ้ยย่านแต่ฝนตกพี่น้องเลย เอารอติดตามกัน ว่าไงสิหมานบ่มาเนี่ย โย่ญาติแต่ฝนตกค่ำแล้วฝนมืดมาละ ว่างเบ็ดไว้ก็มาหาเบิ่งผ่านตกปลาอีกผู้หนึ่ง ผ่านประจำบ้านเพิ่น เขาอยู่โคกกลางเนาะ
ครับผม
สร้างวันบ่ซื้อ
ครับ
เอ่อ สร้างวันสร้างโคกกลาง ตกปลานี่จนว่าแปลนเบิดแล้ว ที่เพิ่น <laughs> อยู่อยู่ โอ้อยู่อยู่ เออเออเออ เห็นล่ะ หามาว้าย ใครอยู่ตัวเนี่ย เอ้ยจัดจัดจัด ใครอยู่ใครอยู่ หามา ฮะ เรียบร้อยเอาเสียงกระแรงกระแรง นี่บ่นี่ เห็นก่อนนะ เอาคือเบาแต่เนาะบ่แม่นบ่มีบ่เนาะ เอ้ยคือเสียงกระแรงกระแรงอยู่ โอ้กระจอกหน่อยตัวนี้ อะไรเอาหนึ่งตัว จอกหน่อย เอ้ยอย่า <coughs> นึกน้ำเพิ่น เอากลับมาขั้นตกตกมันแมนบ่ล่ะเนี่ย ฮะเห็นบ่ สายเอ็นตก เอาเอาเอาเขาปลา เขาปลาเขาปลาเขาปลา เออเออ เฮ้ย เอาเอาอยู่อยู่แล้วตัวนี้ อยู่แล้ว <laughs> เอาเบิ้ง โลเบิ้ง โอ้ยเบาอยู่ ฮะเบากลับมา แล่นก้อนตัวเนี้ยเนี่ยเพื่อน ถึกเบ็ดแล่นก้อน อ่ามามาเรื่อยๆ โอ้ถือจนปากฉีก คุณน่ะ เอ้าบ่ได้ถือปากตัวนี้ ถือแก้มโอ้ เบ็ดติดแก้มบ่ได้ติดแปลกปาก สายตกเตะเสอีกแล้ว เออ แลนก้อนตัวนี้ แลนก้อนตัวบ่ตึงบ่หยังเนี่ย แลนก้อนบ่ โอ้แลนก้อนสิแลนขึ้นโคกมา แลนก้อนจวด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 เออไอ้อา จะจิ๋วบ่ เออ คือดึงเบ็ดแห้งแท้ <coughs> ติดแก้มอีกแล้ว เอาแปลกว่ะ ปลาน้องอีกติดแต่แก้ม <laughs> โอ้